กูก็งงเหมือนกัน น้ำยาอ๋อล้างน้ำยาล้าง น้ำยาล้างห้องน้ำอ๋อ นึกว่าน้ำยาอะไร นึกว่าน้ำยาอะไรซะอีกน้ำยาล้างห้องน้ำ โอ้ยเหี้ย เหนื่อยแท้ว่าแต่ละวัน <laughs> จะหลุดเลยเหี้ย เมื่อกี้แอดมินปะ ใช่ปะเมื่อกี้ใช่แอดมินปะ มึงสังเกตเด็ดทำไมเวลาตอนที่กูมาใช่ปะ ตอนที่กูมาพอกูวนสักสองสามรอบอะแอดมินเขาจะอยู่ตรงสอนอเว้ย ตอนนี้แอดมินมันลอยอยู่บนหัวกู ถ้าให้กูเดานะ ตอนนี้แอดมินมันลอยอยู่บนหัวกู น่าจะใช่รู้จักกันไหม
ไม่ตายครับ
ขอโทษครับคุณตำรวจ
จอดเพื่อนผมนั่งกินข้าวอยู่ดีๆ ก็ตุยเครื่องหมายดอลลาร์ เครื่องหมายดอลลาร์ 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 เพราะนั่งใกล้งูจงอาง
อะไรอะพอนั่งใกล้งูจงอาง อืม
สวัสดีค่ะ พี่จอร์จโอริโอ
มาดิสัตว์สไปเดอร์แมนก็มาเหอะไอ้เหี้ยไม่ได้หวั่นหรอกวะสไปเดอร์แมนเหี้ยอะไรอะ แม่งไอ้สัตว์มาเหอะสไปเดอร์แมนอะสไปเดอร์แมนเจอกูเอ้ยสัตว์ ไอ้สัตว์สไปเดอร์แมนเอ้ยเอ้ย มันเกินไปว่ะ นี่ไงไอ้สัตว์ สไปเดอร์แมนสดเหรอไอ้สัตว์สดเหรอสดเหรอสไปเดอร์แมน ปล่อยใหญ่แล้วเหรอ ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูเช็คสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนเดี๋ยวกูเช็คไอ้สัตว์นี่ไงปล่อยใหญ่ไอ้สัตว์ปล่อยใหญ่ใช่ไหมมึงอ่ะปล่อยใหญ่ไอ้แวนปล่อยใหญ่ไอ้สัตว์ แม่งหายแม่งหายไอ้สัตว์แม่งหาย แม่งหายไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
ฝากถึงโดเมื่อกี้นะ มึงกับเพื่อนมึงเก็บจานข้าวไปนั่งไกลๆนะ รำคาญ JodzT จ้างโด
อ้าวเหี้ยแล้ว บอกไหมไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์เอาแม่งเลยเหี้ยสไปเดอร์แมนอะ
สภาลบสภาไม่เอา
แม่งไม่กล้าพวกกู เหี้ย มีพลังเหรอ
พลัง
ปีเกอร์ปาร์เกอร์เหรอ แม่งมีพลังกับกูไอ้สัตว์ ซ้อมแป๊บ ไอ้เหี้ยสไปเดอร์แมนเนี่ยเจอกูสไปเดอร์แมนเนี่ยเจอกู let's go man ไอ้เหี้ย yeah รถกูขึ้นไม่ได้เหี้ยเจริญพรอะ ขึ้นยังไงวะไอ้รถกูYeah let's go man yeah yeah let's go yeah <laughs> แต่เวลาแล้ว เข้าไม่ได้ตรงนี้เข้าไม่ได้ ไอ้สัตว์สไปเดอร์แมนเหรอมึง
ผมสอบติดหมอวะ พวกสอบผมต้องดีใจไหมวะ
ไอ้เหี้ยสไปเดอร์แมน
สอบติดหมอผี
มึงจะทำอะไรกูได้สไปเดอร์แมน สัตว์อยู่นิ่งๆไว้ เชี่ยสไปเดอร์แมนสัตว์ สไปเดอร์แมนอ่ะมึงติดมุมแล้วมั้งติดมุมละสวย อัดแม่งอัดแม่งอัดแม่งเอ้ยเฮียมีสัตว์มาช่วยเลยไอ้สัตว์ ไอ้เฮียเมืองเฮียอะไรวะเนี่ย สัตว์ไอ้สัตว์ ไอ้เฮียสัตว์มาช่วยเว้ย มาเด้มึงช่วยเพื่อนมึงเหรอ <laughs> สัตว์พวกกูแกมดแดงไอ้เฮียโทษที <laughs> อีเดปิกเกอร์ป้าเกอ สัตว์เอ้ยเสิร์ฟมาเป็นตะกร้อเลยเฮียเอส
โอ้วายไลฟ์ FiveM
Yeah. Wow. Yeah. Yeah. เฮ้ยเฮียแม่งมาช่วยกันเว้ย สัตว์ ไอ้เฮียไปเปิดเคอร์ฟิวเลยเหรอ ไอ้เฮียแม่งให้กูรบกับสไปเดอร์แมน คนเฮียเปิดเคอร์ฟิวรบกับสไปเดอร์แมนไอ้สัตว์ กูจะรู้อ่ะ เดี๋ยวกูเอาเฮียหลวดให้ดู ไอ้เฮียหลวดอะแม่งไม่มีพลังวิเศษไป มาไอ้สัตว์ ของกูพร้อมละ ยิงพวกกูไอ้สัตว์ ยิงกูไอ้สัตว์ นี่ไงสัตว์ห้าวพวกกูเหรอ พวกกูเหรอไอ้สัตว์ เฮียหลวดแตกเฮียหลวดแตก เฮียหลวดแตก เฮียหลวดแตกหนึ่ง นี่ไงสัตว์ อึ้ง มีคารถก็ ห้าวอ่ะมึงอ่ะอ้าวอีหนูเอาเหรอจะเอาผัวไปเหรออีหนู จะเอาผัวไปเหรอ นี่ไงนี่ไงนี่ไง ช็อตนี้ไม่รอดช็อตนี้ไม่รอดเตรียมตัวตายเลยพวกมึง เรียบร้อยแล้วโกเรียบร้อยแล้วเปิดเข้ามาในรังไอ้สัตว์ ออกไงก่อนนะทีเนี้ย ออกไม่ได้ <laughs> เหี้ยแล้ว เฮ้ยออกไงวะเนี่ย <laughs> โดดหนีกูกลัวแน่สัตว์ เฮ้ยแม่งออกไม่ได้ว่ะ เหี้ยแล้ว อ้าวเหี้ยนี่ช่วยกูนะสวยสวย ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ มาเลยดีกว่าไว้ลวด เรามามันกันดีกว่า ยังไม่ไหววะ อ้าวทำไมไม่มาหากูวะยี่หลวดโง่ไอ้สัตว์ มันก็เสร็จกูแน่ สวยแน่สวยแน่สวยแน่ เอาแม่งดิพวกเอาแม่งต่อ ทำที่อะไรทำที่อะไรหนู ว้าว
ไปสอนอ10 ชั่วโมงได้นอนยังจอร์จโอริโอ
ไอ้เหี้ยซ่า เหี้ย <laughs> ช่วยแฟนเหรอน้อง เอีย เอีย ว้าว ความเมาก็ทำอะไรพี่ไม่ได้ตอนเนี้ย Yeah <laughs> ไอสัตว์มันอยู่แค่พวกกูอะไอพวกที่โดนนะไม่น่ามันหรอกไอเหี้ยตำรวจอะ แล้วแม่งไม่แบนแล้วนะแต่ชอบใจเหี้ยชอบใจ เฮ้ย เฮ้ยเป็นนึง เหมือนจะมีความมันนั้นใหม่วะ
พี่โดป๊อปไม่ไหวแล้ว ผมเจ็บแอนแอแอนแอนโกจะแตกแล้วแอนแอแอนแอแอนเนแรงอีก้ครับพี่โดแอนซึแอนซึแอนซึแออะแออะแออะอีกแอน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 ซีอาร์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 
ตรงไหนวะ ตรงไหนวะอันเนี้ย สัตว์เอ ย มันคือตรงไหนวะไอ้เหี้ย
แก๊บแก๊บแก๊บแจ๊ะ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 
Yeah! Yeah! Oh fuck! My gosh! Fuck, fuck! GTA Online!
GTA ออนไลน์เบอร์ เขาเจอเหรอ ยางก็แตกโอ้ยเจ้า เขาจะพบ ฮะ ใครมันเฮ้ยมันมีพวกอะไรขี่รถตำรวจด้วยเหรอ Yeah let's go Yeah มันจริงแล้วเว้ย สวยสวยพวกเราขี่รถตำรวจเว้ย Yeah let's go let's go แลก อ้าวอ้าวอ้าว ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแม่ง มาได้ไงวะ ไอ้เหี้ยมันมาได้ไงวะไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์แม่งไอ้เหี้ยล้น เหี้ยล้นแม่งเล่นโกไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ยทำไมมันมาตลอดวะ โดนแบนเหรอ ฮะ ทำไมมาแต่รถอ่ะ อ๋อโดนแบน
ปีเตอร์เซบาส บุตรชายคนเดียวแห่งตระคุงเซ บาส
Welcome to the Prisma Plus Thailand.
ฉันอยาก จะขอเด็กผู้หญิงผู้สูงศักดิ์
Yeah.